20 นาฬิกา 49 นาที วันที่ 7 มีนาคม 2568 ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม นี่หลังบ้านผมนะ เนี่ย มันมีแสงไฟอะ ดูสิ เดี๋ยวก็เขียว เดี๋ยวก็แดง เขาบอกว่ามีผีปอบ แบบพวกที่แบบเรียนวิชามาแล้วก็วิชาหลุดอะท่านผู้ชม ดูสิ นี่หลังบ้านผมนะเนี่ย เออ เอา หายไปแล้ว หายไปไหนวะ นี่ นี่ สีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้า นี่ ไกลเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เนี่ย นี่ นี่ เห็น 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 เห็นดวง ดวง ดวง เอา นั่น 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 สองดวงเลย สองดวงเลย เออ นู่น นู่น ลอย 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 ลอยขึ้นไปแล้ว อุ้ย อุ้ย ดูดีๆ ดูดีๆ อุ้ย เออ เอา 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 เอาเขาสิ เออ ตำบลหนองยางทอยนะครับ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เอาสามดวงเลย พ่อมึงตายแล้วตอนนี้ เอา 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 นี่หลังบ้านผมนะท่านผู้ชม เนี่ย ดูสิ นี่มันเหมือน อุ้ย สามดวง โอ้ย มันอย่างน้อแบบนี้ โอ้ย วาบขึ้นมาเมื่อกี้เห็นไหม ใครเห็นเหมือนผมบ้าง บ้านเรามีอะไรแปลกๆ นะครับ หลังจากแผ่นดินไหวแล้วก็จะมาเจอ ว่ามันผีปอบอ๋อ บัดนี้ท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย มีสองอัน สามอัน ถ้าเป็นผีปอบทำไมมันไม่มีลอยขึ้นไปข้างบนน่ะ อันนี้ลอยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ หรืออะไรวะ โอ้ย ห่ากินหัวมึงเอ้ย เขาจุดไร่อ้อยเขา นี่ ผมว่าเขาจุดนะเนี่ย ไร่อ้อยเขาหลังบ้านผมอะ ไร่ใครวะเนี่ย ไร่ไอ้จอนนอนนาหรือเปล่าวะเนี่ย จุดหาที่แตกอะไรอ้อยก็ไม่มี หรือว่าไร่พี่ทอนวะเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม โอ้ย ห่ามึงเอ้ย คิดว่าผีปอบ คิดว่าผีกระสือ คิดว่าผีกระหัง ไปไป ท่านผู้ชม นอนนอนนอน พรุ่งนี้ก็สู้ต่อ โอ้ย เขาจุดไฟอีหลี ห่าขัวสวย โอ้ยเนาะ